มาแอบดูแอบกินข้าวกันดีกว่า มันรู้ตัวแล้วล่ะว่ามันโดนแอบถ่ายอะ แต่มันก็ไม่สนใจกินข้าวต่อไปเรื่อยๆ
อ้าว อิ่มแล้วเหรอลูก
มันต้องมาแอบกินคนเดียว มีหลายๆคนอยู่แล้วมันไม่กล้ากิน แอบเป็นคุณนายขี้อายเนาะ
โหเก่งจังเลยแฮปกินจนหมดเกลี้ยงเลยเก่งมาก เก่งมากๆเลย